ผมโชคดีครับที่ได้สอนหลักสูตร IC license จึงได้ทราบถึงเรื่องของการขายพันธบัตรรัฐบาล จากข่าวที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะครับได้ระบุว่าธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทยมีความแข็งแกร่งอยู่มากนะครับ ก็หวังว่าจะไม่มีใครล้มก็แล้วกันนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงว่าจะมีใครล้มหรือไม่มีใครล้มนะ เราจะเข้าประเด็นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับของการที่ว่า ธนาคารพาณิชย์เกี่ยวอะไรกับการขายพันธบัตรรัฐบาลนะครับเกี่ยวอะไรกับการขายพันธบัตรรัฐบาลตามหลักสูตรของ IC license หรือว่า Single License เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน นะครับ การขายพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ปกติแล้วเขาจะให้สถาบันการเงินเป็นผู้เข้าไปประมูลนะครับซื้อพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งธนาคารพาณิชย์ก็ถือเป็นสถาบันการเงินหนึ่งสถาบันการเงินนะครับนะผมถึงบอกว่าอย่าให้มีใครล้มก็แล้วกันนะครับแต่เราจะไม่พูดถึงว่าใครจะล้มหรือไม่มีใครล้มนะครับ เราจะมาพูดกันว่า นะครับ การซื้อพันธบัตรรัฐบาลของ นะครับสถาบันการเงินเขาซื้อกันยังไงนะครับ เขาซื้อกันด้วยวิธีการนะครับประมูลดอกเบี้ยนะครับประมูลดอกเบี้ยหรือ American Auction นะครับหรือ American Auction คือประมูลยังไงนะครับ สมมุติว่ามีด้วยกันนะครับ สามเจ้ามาประมูลนะครับ เอส ซี บี นะ นะครับ K-Bank นะครับแล้วก็ บี บี แอล นะครับมาประมูลด้วยกันสามเจ้าและมีพันธบัตรทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านใบนะครับ หนึ่งพัน ล้านใบ นะครับ วิธีการประมูลก็อย่างนี้ครับ ใครขอดอกเบี้ยน้อยที่สุดจะได้ ก่อนนะครับ โดยไปประมูลกันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับใครขอดอกเบี้ยน้อยที่สุดจะได้ก่อนเช่น เอส ซี บี นะครับขอดอกเบี้ยน้อยที่สุดนะครับคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเรียก เอส ซี บี มาก่อนคุณจะเอากี่ใบล่ะ สมมุติ เอส ซี บี จะเอา ห้าร้อยล้านใบ ก็หักไปครับห้าร้อยล้านใบ ตอนนี้ก็เหลือห้าร้อยล้านใบแล้ว นะครับ ห้าร้อยล้านใบนะครับ หลังจากนั้น คนที่สองที่จะมานะครับก็คือคนที่ประมูลดอกเบี้ยลำดับถัดมานะครับที่ต่ำลำดับถัดมา อาจจะเป็น K-Bank ขอดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ K-Bank ขอดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ K-Bank เข้ามาคุยกันก่อน K-Bank เข้ามาคุยกันก่อนนะครับ K-Bank คุณจะเอากี่ใบนะครับ K-Bank อาจจะบอกว่าผมขอสองร้อยล้านใบนะครับขอสองร้อยล้านใบ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ บี บี แอล นะครับ บี บี แอล เขาบอกว่าเขาขอดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ขอสูงสุดเลย มาคุยหลังเพื่อนนะครับมาคุยหลังเพื่อนคุณจะเอากี่ใบล่ะ นะครับมันเหลือสามร้อยล้านใบคุณจะเอากี่ใบคุณจะเอาหมดเลยก็ได้ หรือ คุณจะเอาไม่หมดก็ได้นะครับในที่นี้ผมสมมุติว่า บี บี แอล เอาไปหมดเลยสามร้อยล้านใบ ก็ถือว่าพันธบัตรรัฐบาลนั้นขายหมดนะครับนี่คือการขายพันธบัตรรัฐบาลตามหลักสูตร IC license นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตร IC license หรือว่า Single License สามารถติดตามผมได้ตามที่อยู่ที่จะขึ้นให้ หลังจากนี้ แล้ว เจอกันนะครับ